อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
ครับกราบนิมนต์หลวงพ่อครับ เสร็จแล้ว ครับนิมนต์พระภิกษุกราบหลวงพ่อครับสามเณรกราบทีหลังนะครับ นิมนต์พระ ครับนิมนต์สามเณรครับ ครับโอกาสนี้ ขอ อนุญาตให้พระมหาวชิรญาณสุธีเปรียญธรรม9ประโยค ผู้นำประโยคบาลีสนามหลวงชั้นประโยคปร.4ครั้งที่2ได้ อ่านโอวาทแม่กองบาลีสนามหลวง ขอกราบนิมนต์ครับ
โอวาทแม่กองบาลีสนามหลวง ในการเปิดสอบประโยคบาลีสนามหลวงครั้งที่สอง ปีพุทธศักราช 2568 นักเรียนผู้เข้าสอบความรู้ประโยคบาลีสนามหลวงทุกรูป วันนี้เป็นวันแรกของการเปิดสอบประโยคบาลีสนามหลวง ครั้งที่สอง ปีพุทธศักราช 2568 ซึ่งเป็นการสอบของชั้นประโยค ปท.4 รวมทั้งประโยคบาลีศึกษา ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคประจำศกนี้ การสอบประโยคบาลีสนามหลวงในส่วนกลาง สำนักงานแม่กองบาลีสนามหลวง และเจ้าสำนักสถานที่สอบในแต่ละแห่ง ได้ร่วมกันดำเนินการจัดการสอบ ส่วนการสอบประโยคบาลีสนามหลวงในส่วนภูมิภาคนั้น แม่กองบาลีสนามหลวงได้มอบหมายให้เจ้าคณะภาค เจ้าสังกัดเป็นผู้รับผิดชอบในการดำเนินการจัดการสอบ ดังที่ได้ปฏิบัติมาในศกก่อน ท่านทั้งหลาย การศึกษาพระปริยัติธรรม นับเป็นภาระหน้าที่อันสำคัญของพระภิกษุสามเณรทุกรูป รวมถึงพุทธศาสนิกชนทุกคน และเป็นหน้าที่ที่ไม่อาจให้บุคคลอื่นมาปฏิบัติหน้าที่แทนได้ สิ่งสำคัญเป็นหน้าที่ที่ต้องใช้ทั้งความใส่ใจและความตั้งใจอย่างจริงจัง ทั้งนี้เพื่อให้ได้รู้และเห็นผลแห่งการปฏิบัติด้วยตนเอง นับเป็นการพิสูจน์และยืนยันถึงความจริงตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ การศึกษาให้รู้จริงและปฏิบัติให้ถูกต้องนี้มีเหตุผลสำคัญคือ เพื่อการจรรโลงพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ในส่วนของกรรมการผู้กำกับห้องสอบ รวมถึงกรรมการผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน ขอได้เอาใจใส่เป็นภาระธุระอย่างแข็งขัน ช่วยตรวจตา กวดขัน แนะนำตักเตือนให้นักเรียนผู้เข้าสอบ ปฏิบัติตามกฎระเบียบของสนามหลวงอย่างเคร่งครัด ขอขอบคุณเจ้าสำนักสถานที่สอบ ประธานอำนวยการสอบ กรรมการผู้กำกับห้องสอบ และคณะกรรมการทุกฝ่าย ที่ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลให้การสอบครั้งนี้ดำเนินไปได้ด้วยดี เป็นคุณเป็นประโยชน์ต่อการพระศาสนาอย่างยิ่ง และขออนุโมทนาแก่ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้ถวายความอุปถัมภ์และช่วยเหลือเกื้อกูลให้งานคณะสงฆ์ส่วนนี้ ดำเนินไปได้ด้วยความเรียบร้อยงดงามทุกประการ ในที่สุดนี้ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และคุณความดีอันเกิดจากการช่วยกันจรรโลงพระพุทธศาสนานี้ จงเป็นพระวปัจจัยส่งเสริมเพิ่มพูนดวงปัญญา ให้แหลมคมแจ่มใส รู้แจ้งแทงตลอดในปัญหากรรมทุกประการ ประสบความสำเร็จสมความปรารถนาโดยชอบโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ พระพรหมโมลีแม่กองบาลีสนามหลวง
ครับโอกาสนี้ขอเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ให้โอวาทแก่คณะกรรมการแล้วก็นักเรียนผู้ทำการสอบครับขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
ใช่ ขอแสดง กัลยาณธรรม ต่อท่านพระเถรานุเถระ ท่านคณะกรรมการ และนักเรียนผู้เข้าสอบทุกรูป วันนี้เป็นวันเปิดสอบบาลีสนามหลวง ชั้นประโยค ป.ท.4 ครั้งที่ 2 ทุกสำนักเรียน ส่วนกลางรวม 41 สำนักเรียน มีจำนวนผู้เข้าสอบ รวม 91 รูป สอบที่สนามสอบวัดพระเชตุพน วิมลมังคลาราม ในโอกาสนี้ ขอปรารภความสมควร การศึกษาพระปริยัติธรรม คือภาษาบาลีนั้น เป็นการศึกษาที่สำคัญ และยิ่งใหญ่สุด ที่สุด พระพุทธศาสนาคือเป็นหนึ่งในสองธุระ หลักของพระศาสนา ที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงศึกษาค้นคว้า ด้วยจิตวิญญาณและชีวิต เพราะเป็นภาษาที่รักษาไว้ซึ่ง คำสอนของพระพุทธเจ้า ถือว่าเป็นภาษาศักดิ์สิทธิ์ ที่มีระบบระเบียบแบบแผน ไวยาวัจกร ชัดเจน กล่าวได้ว่าเป็นภาษาที่ มีมาตรฐานสูง มีระเบียบแบบแผน ในการใช้คำชัดเจน ไม่อาจแปลให้ผิดเพี้ยน บิดผันไปจากรูปของคำและประโยคที่ปรากฏนั้น จึงถูกเรียกให้เป็นภาษาที่ใช้ ในการรักษาสืบทอด คำสอนของพระพุทธเจ้าเอาไว้ให้แม่นยำที่สุด เพื่อให้พระธรรมคำสอน ยังประโยชน์โสติผล แก่ชาวโลกให้ยาวนานที่สุด ผู้ใดได้ศึกษาเล่าเรียน พระปริยัติธรรม คือบาลี ผู้นั้นก็ได้ชื่อว่า ได้รักษาพระพุทธศาสนา ไปด้วยพระภาษาบาลีจึงมีความขลัง และความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัว ศักดิ์และสิทธิ์ของการศึกษาบาลีนั้น ไม่ใช่เพียงการเรียน และสอบได้อย่างเดียว หากแต่ต้องเรียนเพื่อเป้าหมาย คือความรู้แจ้งในหลักธรรม และมีความสุจริตยุติธรรม ในการทำหน้าที่ของตน จึงจะได้ชื่อว่าเข้าใจพระธรรมวินัยได้อย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นขอนักเรียนตั้งใจสอบ ในหลักธรรมคำสอนที่ท่านทั้งหลายได้ศึกษาเรียนมานั้น วันนี้เป็นวันสำคัญของท่าน ขอให้ทุกท่าน จงพยายามสอบให้ได้ทุกท่าน ขออนุโมทนาทุกท่านที่ได้ตั้งใจมาแล้วจง ไม่มีแล้ว และขอให้ นักเรียนทุกท่าน ตั้งใจเพื่อสอบในหลักธรรมคำสอนที่ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านได้ศึกษาได้เราเรียนมาแล้ว หลายครั้งหลายหนที่เราเรียนกันมาแล้ว ตอนนี้เป็นวันสำคัญของท่าน ที่ตั้งใจกันวันนี้ ตั้งใจไว้เรามีความสามารถได้ดูได้อ่านได้ท่องแล้ว ดังนั้นการทำหน้าที่ของเราทั้งหลาย ได้ถือได้ว่า ทำหน้าที่ได้อย่างถูกต้องและสมบูรณ์แบบ ในระดับหนึ่ง เพราะว่าพระภิกษุสามเณร ในพระพุทธศาสนา ต้องมีความรู้ในหลักธรรมอย่างถูกต้องและชัดเจน จึงจะสามารถดำรงพระศาสนาไว้ได้ แม้จะมีเพศภัยใดๆมาทำอันตรายหรือมาย่ำยี การรู้จริง การรู้แท้ ตรงตามหลักธรรมคำสอน และการปฏิบัติได้จริงตามอรรถธรรมของพระตถาคตเจ้าเท่านั้น ที่จะรักษาพระศาสนาไว้ได้ ขออนุโมทนาต่อท่าน คณะกรรมการ ที่ได้ร่วมกันจัดสอบบาลีสนามหลวงในครั้งนี้ ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย ที่ประชุมอยู่ณที่นี้ เจริญงอกงามไพบูลย์ในพระธรรมและวินัย ของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ยิ่งยิ่งขึ้นไปณโอกาสนี้ ขอนิมนต์คณะกรรมการ และนักเรียนผู้เข้าสอบ ร่วมกันเจริญจิตภาวนา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีพันปีหลวง และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ เป็นเวลาพอสมควรแล้ว เมื่อได้เวลาแล้วจะได้ให้สัทธสัญญาณเพื่อเข้าห้องสอบ ในโอกาสสืบต่อไป ขออนุโมทนาทุกท่านที่ได้ตั้งใจกันมาสอบวันนี้ขอให้ตั้งใจ เพื่อสอบหลักธรรมคำสอน ที่เราได้ศึกษาเรียนกันมาแล้ว วันนี้เป็นวันสำคัญตั้งใจสอบเพื่ออนาคตของท่านทั้งหลายขอขอบคุณทุกท่านที่ได้มา สอบในวันนี้ทุกท่านขอให้ตั้งใจสอบด้วยกันทุกคนขออนุโมทนา
ก็นั่งสมาธิสัก1 นาทีนะพ่อ
นะ
นั่งสมาธิสักหนึ่งนาทีครับ
ครับสาธุครับนิมนต์
อ่านได้
เจริญจิตภาวนาเป็นเวลาสมควรครับ
เอาเลย เอามีเวลาน้อย ตอนสอบนี้ก็ขอ ให้ทุกท่านตั้งใจเป็นสมาธินั่งสมาธินะประมาณ5 นาที นะทุกท่านพร้อมกันนะตั้งใจ เป็นสมาธิเราจะได้นึกสอบข้อสอบที่ง่ายขึ้นอะไรขอบคุณครับตั้งใจนะ ตั้งใจนั่งสมาธิพร้อมกัน5 นาที หลับตาเลยครับ
สัพเพพุทธาภลัปปัตตาปัจเจกานันจยัมภล อรหังภ เชนรักขังพันธามิสัพพโส ครับนิมนต์คุกเข่าครับ ครับพระภิกษุกราบครับ ครับสามเณรกราบครับ ครับ นิมนต์เข้าห้องสอบครับทำธุระส่วนตัวยังมีเวลาอยู่อีก20นาทีครับ เข้าห้องน้ำแล้วก็ เตรียมตัวนะครับสำหรับหนังสือสุทธิแล้วก็บัตรประชาชน นิมนต์นะครับอย่าลืม ไว้แสดงแก่คณะกรรมการที่กำกับดูแลห้องสอบครับ สำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดนะครับไม่อนุญาตให้นำเข้าห้องสอบ ให้นำไปฝากไว้ที่โต๊ะกรรมการ ก็ได้เตรียมไว้แล้วก็ขอให้นิมนต์ปฏิบัติตามกฎระเบียบนะครับ เกรงว่าบางรูปบางท่านก็ลืมครับเอาใส่ไว้ใน กระเป๋าว่างสะ แล้วก็เผลอลืมไป เข้าห้องน้ำปรากฏว่ากรรมการค้นเจอนะครับก็ น่าเสียดายโอกาสครับ ก็ขอฝากไว้ไม่อยากให้ พลาดโอกาสเพราะว่าการสอบครั้งนี้ก็เป็นการสอบครั้งสุดท้ายของปีการศึกษานี้แล้วถ้าเกิดว่าพลาดโอกาสนี้ก็ต้องไปรอสอบซ่อมในปีหน้าเพราะฉะนั้นก็ขอ อนุญาตแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้ทราบ โดยทั่วกันแล้วก็ได้ ปฏิบัติตามนี้ เริ่มสอบเวลา 13 นาฬิกานะครับแล้วก็สิ้นสุดเวลาสอบเวลา 17 นาฬิกา 15 นาที รวมเวลาสอบทั้งสิ้น 4 ชั่วโมงกับอีก 15 นาทีนะครับก็ ขอให้ทุกท่านได้ใช้เวลาให้เต็มที่ ในเวลาสอบ 1 ชั่วโมงแรกนะครับ ไม่อนุญาตให้ออกจากห้องสอบนะครับจะอนุญาตให้ออกจากห้องสอบได้ก็หลังจากผ่าน 1 ชั่วโมงไปแล้ว ครับขอกราบขอบพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมมงคลวชิโรภาส ผู้ช่วยเจ้าสำนักเรียน ในร่มบารมีธรรมเจ้าคุณสมเด็จได้ มี บัญชาให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อมาปฏิบัติหน้าที่ในการเปิดสอบแทนแล้วก็ ขอกราบขอบพระคุณผู้นำประโยคท่านอาจารย์พระมหาวชิระญาณสุธีแล้วก็ท่านอาจารย์พระมหามุกดาหาร คัมภีระเมธีได้นำ ประโยคบาลีสนามหลวงชั้นประโยคป.ธ.4 ครั้งที่ 2 การสอบครั้งที่ 2 นี้ก็ มีผู้เข้าสอบ จาก สำนักเรียนส่วนกลางในเขตปกครองของกรุงเทพมหานครรวม 41 สำนักเรียน จำนวนผู้เข้าสอบ 91 รูป สำหรับวันนี้ก็ ขออนุญาตแจ้งประชาสัมพันธ์แล้วก็ ปิดพิธี เปิดสอบในวันนี้เพื่อที่จะได้ทำการสอบในเวลา 13 นาฬิกา ก็ขออนุโมทนา ขอบพระคุณคณะกรรมการผู้ กำกับดูแลห้องสอบและก็คณะกรรมการดำเนินการสอบทุกรูปที่ได้ร่วมกันทำหน้าที่ ของตัวเองได้อย่างเต็มกำลังเต็มประสิทธิภาพก็ขอกราบขอบพระคุณณโอกาสนี้ ขอกราบขอบพระคุณด้วยความเคารพยิ่งครับ